สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ คุณแม่เนี่ยก็ได้ซื้อไฮไลท์มาให้นะคะเพราะว่าพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นวันเกิดของหนูเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยค่ะ โอเคค่ะนี่นะคะ ก็เป็นไฮไลท์ของเรานะนี่ เป็นสีพาสเทลนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะ นี่ค่ะเป็นไฮไลท์สีพาสเทลนะคะ ที่คุณแม่ซื้อมาให้ค่ะ เดี๋ยวเรามา ลองใช้กันดูเนาะอันนี้ก็จะเป็นกระดาษเปล่าๆนะคะ ที่เราจะเอามาใช้ให้คุณดูในวันนี้นะ เราต้องแกะก่อน ก็ ดีมากเขาจะเป็นแบบอย่างเงี้ยให้แกะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแกะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสีแต่ละสีอ่ะจะสวยแค่ไหนนี่ค่ะแล้วก็แกะได้แล้วนะนี่โอ้ มีสีดำด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเทดูกันดีกว่าว่าสีแต่ละสีของเรานะคะ จะมีความสวยแตกต่างกันยังไง เริ่มจากสีเหลืองก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอาออกมาทีละสีเนาะ โอเคค่ะเนี่ยค่ะ สีเหลืองนี่สีก็จะประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ สีเหลือง สวยมาก เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปนะคะ สีต่อไปของเรานะ ก็เป็นสีส้มนะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นสีส้มหรือว่าสีเนื้อนะคะ แกะก็ดูก็รู้นะว่าเป็นสีส้มหรือเนื้ออ่ะสีส้มทุกคนเห็นไหม โอเคเดี๋ยวเรามาลองใช้กันดูนะคะ วิมันดูแบบนี้นะคะ มันส้มนะ แต่พอมาดูในกระดาษ มันเป็นสีแบบส้มเหมือนพาสเทลมาก เพราะว่ามันคือสีพาสเทลนะคะ ต่อไปเรามาดูสีต่อไปกันดีกว่า สีต่อไปนะคะ สีชมพู นี่นะคะ สีสวยมากเลยทุกคนดู อุ้ยสวยมาก เห็นกันหรือเปล่าคะ ต่อไปเป็นสีม่วง นี่ค่ะจู สีสวยจริงๆนะ ลองดูได้จ้ะ ดูในกล้องนะคะ สีอาจจะเข้มกว่าที่เห็นนะ เรื่องเหลือแค่นี้นะคะ เป็นสีเข้มๆแล้ว มีสีฟ้าสวยมากเลยทุกคน นี่ เห็นไหมคะ มันเป็นสีเขียวค่ะ เห็นหรือเปล่า เราอยากรู้ไงสีดำมันจะเป็นยังไงเราดูสีพวกนี้ก่อน อ๋อทุกคน ฟ้าสองสีนี้แตกต่างกันนะคะ นี่ดูโซนฟ้าได้เห็นไหมคะ แตกต่างกันนะสองอันนี้กับอันนี้แตกต่างกัน ต่อไปน่าจะเป็น สีน้ำตาลไม่ก็สีเนื้อนะคะนี่ คาดเดาว่าเป็นสีน้ำตาลมากกว่านะ สีน้ำตาลยังสวยเลยทุกคนนี่ ต่อไปนะคะเราไปดูกันว่าจะได้สีอะไรนะ ต่อไปนะเป็นสีเทานี่เทา นะคะ อุ้ยสวยมากทุกคนดู เห็นไหม และสีสุดท้ายที่เราอยากรู้ว่ามันเป็นสีแบบเหมือนดินสอหรือเปล่านะคะเป็นสีดำนะ เอาแกะก่อนนี่ให้ทุกคนดูใกล้ๆค่ะ เฮ้ยมันก็เป็นเมจิกอะทุกคนมันเป็นเมจิกเลยอะ ใช่มันเป็นเมจิกทุกคนลองดูได้ นี่เมจิกดำด้วยเห็นไหม นี่นะคะจะเป็นทุกสีนะที่วันนี้นะคะเรา ใช้กันเดี๋ยวเรานะคะจะมาลองนะคะเอาทุกสีนะคะมาเรียงตามลำดับสีเช่นสีดำนะคะจะใช้กับสีเทาแบบนี้นะก็จะเรียงเป็นคู่ๆนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็คือนี่นะคะสีเหลืองโทนเหลือง ใช้กับส้ม แบบนี้ค่ะ แล้วเราเอามาเทียบสีกันว่าสีมันสวยเหมือนกันหรือเปล่าแบบเนี้ย เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาให้ดูทั้งทีเดียวทั้งหมดเลยนะคะ นี่นะคะก็คือโทนสีที่เราแยกออกมาได้ก็จะมีสีเหลืองกับสีส้มสีชมพูกับสีม่วงสีดำน้ำตาลแล้วก็เทาแล้วก็ฟ้าเข้มกับฟ้าอ่อนแล้วก็สีเขียวนะคะ นี่นะคะก็คือโทนสีทั้งหมดนะคะที่เราได้มานะคะ ลืมบอกยี่ห้อไปอันนี้นะคะเป็นยี่ห้อ อันนี้ค่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ายี่ห้ออะไรแต่ก็ใช้ดีมากๆเลยนะขนาดรูปร่างของกล่องนะคะยังสวยเลยเดี๋ยวเรานะคะจะลองเอาสีทั้งหมดนี่นะคะใส่มาในกล่องให้ทุกคนดูอีกทีนะคะ นอกจาก yellow สีเหลือง orange สีส้ม pink สีม่วง เอ้ย pink สีส้ม purple สีม่วง blue สีฟ้า Green สีเขียว Light blue ฟ้าอ่อน Brown น้ำตาล เทา แล้วก็ black ดำ นี่นะคะคือสีทั้งหมดที่เรามีนะ นี่นะคะก็คือเซตสีพาสเทลที่เรามีนะคะ อันนี้จะเป็นไฮไลท์พาสเทลนะคะ นี่ ใช้ดีมากๆเลย ถ้าไม่รู้ว่าดียังไงนี่ เราจะให้ลองดูโทนสีอีกทีหนึ่ง นี่นะคะ โอเค นี่นะคะคือเซตสีพาสเทลที่คุณแม่ซื้อให้นะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ